สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งจัดกิจกรรมประกวดระเบียบแถวลูกเสือระดับเขตพื้นที่การศึกษา เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามโรงเรียนบ้านสามแยกวังชมพู นายประธานหาดยาว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งเป็นประธานในการจัดกิจกรรมการประกวดระเบียบแถวในระดับเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อจัดส่งกองลูกเสือเนตรนารีที่ชนะเข้าประกวดระดับจังหวัดต่อไป สำหรับกองลูกเสือที่เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับเขตพื้นที่การศึกษามีจำนวนสองกองคือ หนึ่ง กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนบ้านสามแยกวังยมพู สอง กองเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ ทั้งนี้สืบเนื่องจากสำนักการลูกเสือยุวกชาติและกิจการนักเรียนกำหนดจัดกิจกรรมการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีทั่วประเทศในโครงการส่งเสริมเยาวชนลูกเสือมีระเบียบวินัยในสังคมเพื่อให้ลูกเสือมีระเบียบวินัยมีความเข้มแข็งอดทนอดกลั้นรู้จักเสียสละอันเป็นคุณธรรมที่ลูกเสือจะยึดถือปฏิบัติตามอุดมการณ์ของลูกเสือสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มุ่งเน้นให้เยาวชนมีคุณธรรมและจริยธรรม
ลูกเสือ เตรียมสวนสนาม แบกอาวุธ
ตามตามด้วย